สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่อง ซุ้มไม้ไผ่ค่ะ
ของซุ้มไม้ไผ่
นี่ โอ้สวยมาก สวยมากเลย ก็คือเราออกมาจาก Tree River Camping นะคะ แล้วก็ออกมาประมาณ 40 นาทีก็ถึงแล้ว
เส้นทางกลับกรุงเทพ
ใช่ เป็นเส้นทางกลับกรุงเทพได้ด้วย เราไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ไหนอะ
ที่นี่นะคะ นอกจากมีซุ้มไม้ไผ่แล้วเขามีอะไรอีก ข้างๆวัด
มีตลาดนัด มีตลาดนัดค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ
ข้าง เดินเลยจ้า ซื้ออะไรมาคะ
ลอดช่องสิงคโปร์นมสด
มา20
20 บาท
บาท
เทปอะ
หอม
อร่อย ได้น้ำหวานแล้วชื่นใจ จะออกสายตาแล้วหวานออกตาแล้วตอนนี้
เกียคือ ขวัญออกตาแล้วหนึ่ง ตลาดเปิดทุกวัน แต่ว่า
เยอะช่วงเสาร์อาทิตย์
จะมีของเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด
ตามเทศกาล
ใช่
อ่ะ ชิมดู
นี่ไอติมกะทินะคะ
กินอะไรก็อร่อยอะช่วงเนี้ย
แล้วของคนนั้น คือทิ้งของให้เราถือ
ดูทางนี้นะ จะได้กินสักทีเห็นจิ้มนานแล้วน่ะ
มันจะหล่น
มาแล้ว อร่อยอ่ะ
นะ
อ๋อทำไมมันเป็นอย่างนี้วะป้อนหน่อยดิ
อ่ะเย็นฟัน มัน เป็นถั่วปะ
เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย
มันกินไข่โคนอ่ะ
คือไอติมอะไร
จะเลอะๆหน่อย
ไม่บอกว่าขอแถม
รวม
นี่น้ำเนินนะคะ50 บาท ถ้วยละ สามถ้วย50แต่ว่าเติมแล้วแถมอีกเยอะมาก
ถูกนะในเมืองขายแพงเลยเดี๋ยวนี้
แล้วก็สด สดใหม่มากเลยอ่ะ
อืม
อร่อยจังเลย พรวนาราม โอ้ยสวยจริงๆเลย
อีกที่ซึ่งไม่ไกลกันนะคะ เส้นทางกลับกรุงเทพซะด้วย ก็แวะซะหน่อยเนาะ ที่นี่คือวัดป่าคลอง11บางคนก็ให้ฉายาว่า วัดคำชะโนด2เป็นที่รู้กันนะว่าวัดคำชะโนด2เนี่ยโด่งดังกันเรื่องอะไร ขอหวยนั่นเอง
อ่า ไหว้ทางไหนยัง
ยังไม่ได้ไหว้ข้างในธูปที่ธูปเต็มเกง
นะ โอ้
จะถ่ายอะไรน้องมดแดง
คนสวยอิ่มบุญ
โอ้โห อิ่มธูปมัน
ชาตินี้สวยชาติหน้าก็
ควันแบบว่า
ได้
จะสวยค่ะ
เลขอะไรมา
22
บอกผู้ชมว่า
โอ้โห
22
ฮะ
นางบอกว่า22 นุชได้เลขอะไรมาบอกมาเลยเฮ้ยอย่าอุบไว้คนเดียว
เหรอ 22
เสียงเซียมซีเหรอ
คนเราก็อยู่ได้ด้วยความหวังเนาะหวยก็เป็นความหวังประการหนึ่ง เดี๋ยวเราตามพญานาคไปดูพื้นที่วัดโดยรอบดีกว่านะคะ เพื่อจะสุขสมหวังกับเขาบ้าง
วันนี้พาทุกคนมาเข้าวัดกันนะคะ
เราเอาแต่รูปหาไม่ได้เขา
ทางผ่าน ทางผ่านก่อนกลับกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
เขาคนเลยอีกแล้วนั่นเลย เป็นไง เป็นไงคะ
เป็นยังไงก็งง
งงเรายังไม่ได้มาด้วย
งงด้วยสายตาที่ นุ่งอะไรมา
เราไม่พร้อมแต่เรามาดูสถานที่ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ อันนี้มาดูสถานที่ไว้นะคะ ป่าคำชะโนดคำชะโนด ไม่เอา
ได้มาแล้วนะคะ อุปกรณ์การไหว้
ไปทำบุญกันค่ะ ขอให้ JAMTOOKTEE มีผู้ติดตาม 1,000 คนในปีนี้ค่ะค่ะ
พอขอพรเสร็จแล้วนะคะ ท้องก็เริ่มหิว ที่นี่นะเขามีตลาดนะคะ เราสามารถที่จะไปหาซื้ออะไรทานได้ จริงๆเราควรจะเข้าตลาดนะ แวะตลาดก่อนที่จะเข้าวัดด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามี ไม่บอกดีกว่านะคะ ไปดูกันดีกว่า ว่าเขามีอะไร ทำไมจะต้องแวะตลาดก่อน เอ้ย นึกว่ารูปปั้น ไม่ใช่นะ นี่คือควาย อย่างน่ารัก
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
กดไลค์
กดติดตามด้วยนะครับ
เอ้ย
บ๊ายบาย
ไม่คือ